สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการพับนกกระดาษนะคะ ค่ะ ขั้นแรกเตรียมกระดาษก่อนนะคะ อันนี้เราเตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ กว้าง 5 เซน ยาว 5 เซนนะคะ ก่อนอื่นเราจะพับกระดาษเป็นรูปสามเหลี่ยมก่อนค่ะ นะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ เสร็จแล้วก็พับอีกด้านหนึ่งเช่นกัน ให้เป็นสามเหลี่ยมเช่นกัน ให้กระดาษมันเกิดรอยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราจะพับเป็นสี่เหลี่ยม ค่ะ สี่เหลี่ยม เมื่อพับเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้แล้ว เราก็จะพับด้านข้างลงตามรอยนะคะ ตามรอยที่มีอยู่ ค่ะ ให้มุมชิดแบบนี้ กลับมาอีกด้านหนึ่งนะคะ พับตามรอยเช่นกัน เสร็จแล้วเราก็จะทำการแหวก ด้านล่างนี้ออกนะคะ พับลงให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมลักษณะนี้นะคะ ให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมลักษณะนี้ จะเห็นว่าด้านบนจะเป็นอย่างนี้นะคะ อีกด้านหนึ่งก็จะเปิดได้นะคะ จะเปิดด้านนี้ เราจะใช้ด้านนี้นะคะ ทำการพับ ด้านข้างลง พับด้านข้างลงเพื่อให้เกิดรอยนะคะ เหมือนกันค่ะ อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกัน เมื่อพับเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกลับมาอีกด้านหนึ่ง พับวิธีเดียวกัน พับไปตามรอยที่มีอยู่ตรงนี้นะคะ ตามรอยตรงนี้ เสร็จแล้วก็จะคลี่ออกนะคะ ทั้งสองด้านคลี่ออก เมื่อมีรอยแล้วก็จะคลี่ออก เราจะเปิดด้านที่ เป็นลักษณะนี้นะคะ อย่างที่เราเห็น นะคะ ค่ะ คลี่ออกกว้างอย่างนี้ นะ เสร็จแล้วจะพับลงด้านข้างเข้าไปด้านใน ทั้งสองด้าน ซึ่งมันจะมีรอยที่เรา อันนี้ไว้อยู่แล้วนะคะ ค่ะ ก็จะได้เป็นลักษณะนี้นะคะ ด้านนี้ก็เช่นกันค่ะ คลี่ออก แล้วก็กดไปตามรอยพับเข้าไปด้านในทั้งสองด้านเหมือนกัน นะคะ ได้ลักษณะนี้แล้วนะคะ ค่ะ ก็จะออกมาเป็นรูปร่างลักษณะนี้นะคะ เป็นรูปร่างลักษณะนี้ มองเห็นชัดเจนนะคะ เสร็จแล้ว เราก็จะกดด้านนี้ลงค่ะ เพื่อให้เป็นอย่างนี้ ด้านนี้ก็เช่นกันค่ะ กดลง ด้านบนจะเป็นขาแยกแบบนี้นะคะ ด้านล่างจะเป็นแบบนี้ เราก็จะกดด้านข้างค่ะ เก็บด้านข้างเข้านะคะ เก็บเข้าลักษณะนี้ ทั้งสองข้าง นะคะ เมื่อด้านนี้เสร็จเรียบร้อยก็ มาทำอีกข้างหนึ่ง ทำเหมือนกันค่ะ เก็บเข้าเหมือนกัน เมื่อเก็บเข้าแล้วนะคะ จะเป็นลักษณะนี้ แล้วเราก็จะพลิกกลับด้านนะคะ เอาตัวที่เหลี่ยมเหลี่ยมเหมือนกัน กลับมา ด้านนี้ก็เช่นกันค่ะ กดตัวเหลี่ยมใส่ด้วยกัน กลับมาเช่นกันนะคะ ก็จะได้เป็นลักษณะนี้นะคะ ต่อจากนั้น เราก็จะพลิก พลิกตัวนี้ขึ้นนะคะพลิกตัวนี้ขึ้น ขึ้นกลับไปหา เหลี่ยมที่เป็นแยกอยู่ข้างบนนะคะ ด้านนี้ก็เช่นกันค่ะ พลิกขึ้นนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ แล้วเราก็จะพับมุมกลับมาค่ะ กลับมามุมนี้ นะคะ มาพับมุมกลับมาแบบนี้แล้ว <coughs> ก็จะแยกปีกออกนะคะ เดี๋ยวเราจะดึงออกเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่ ดึงออกเล็กน้อยเพื่อที่จะให้เขาดูตัวพองขึ้นนะคะ แยกปีกออกนะทางด้านนี้ ได้ละนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะ ได้แล้วนะคะตัวนกนะคะ ค่ะ ตัวด้านกลางนี้เราก็จะดึงนิดนึงเพื่อให้เขาตัวพองดูเหมือนตัวอ้วนนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ทำการพับหัวค่ะ ลงมา ก็จะได้เป็นหัวนกลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ นกกระดาษค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ล้านก้าวฟาร์มด้วยนะคะ